หวัดดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ นายกรัฐมนตรีลงรูปประชันความหล่อพระเอกดังช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจมิติใหม่ วันนี้วันที่ 15 มีนาคม 2567 เศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้เคลื่อนไหวแพลตฟอร์มเผยภาพคู่นักแสดงหนุ่มสุดฮอต อาโป ณัฐวิญ วัฒนกิติพัฒน์ พร้อมแคปชั่นระบุว่า ประชันความหล่อกับอาโป ณัฐวิญ เจ้าของรอยยิ้มละลายใจที่มาช่วยกระทรวงพาณิชย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในมิติใหม่ ด้วยภาพยนตร์และซีรีส์วายครับ สังคมไทยเปิดกว้างและรัฐบาลจะผลักดันความเท่าเทียมและเสมอภาคทางเพศ ผ่านกฎหมายโดยเฉพาะพรบสมรสเท่าเทียมเพื่อให้คนทุกเพศมีสิทธิทางกฎหมายที่เท่ากันครับ